โอ้ต้องบอกว่าเรื่องนี้สำหรับประเทศลาวนี่ค่อนข้างหนักเลยนะครับไอ้หนี้ก้อนล่าสุดที่เขาขอเลื่อนชำระ หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์เนี่ยจริงๆมันเป็นหนี้ภาระผูกพันนะครับตั้งแต่ปีประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับพอเขาขอเลื่อนชำระหนี้แบบนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆทุกคนลองจินตนาการก็ได้ครับว่าถ้าเป็นบุคคลบุคคลหนึ่งที่ไม่สามารถจ่ายหนี้คืนได้เนี่ยความน่าเชื่อถือนี่เขาต่ำเตี้ยติดดินจะไปกู้ที่ไหนก็ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับเนี่ยประเทศลาวก็เจอปัญหานี้เลยครับคือพอเขาเงินขาดมือเขากู้ไม่ได้กู้ยากยิ่งกู้ดอกเบี้ยยิ่งแพงนะครับเขาก็เลยทำให้เรตติ้งของประเทศลาวเนี่ยยิ่งลดลงยิ่งลดลงกู้เงินไม่ได้ก็ยิ่งเละเลยครับพอมันเป็นแบบนี้ผลทุกอย่างก็เลยสะท้อนออกมาอยู่ในค่าเงินกีบของเราครับปัจจุบันล่าสุดเนี่ยถ้าเกิดใครเอาค่าเงินบาทไปแลกเงินกีบนะครับหนึ่งบาทตอนนี้แลกได้ผมว่าหกร้อยสิบนี่คือ rate กลางนะครับแต่ถ้าไปแลกที่ธนาคารลาวจริงๆหรือเขาที่เขารับแลกกันจริงๆเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ up up ขึ้นไปแล้วครับซึ่งถือว่าหนักมากๆแล้วประเทศลาวเนี่ยครับก็ยังมีปัญหาเรื่องของการที่เขาต้องนำเข้ามากกว่าส่งออกได้เพราะเศรษฐกิจเขาไม่ดีนะครับแล้วสินค้าหนึ่งที่เขานำเข้ามาเยอะๆนะครับก็คือน้ำมันครับทุกคนยิ่งนำเข้าน้ำมันมากนะครับค่าเงินยิ่งอ่อนทำให้ต้องใช้เงินในการแลกน้ำมันยิ่งมากแล้วปริมาณการใช้ไฟก็ยังต้องไปอย่างต่อเนื่องนะครับมันเลยทำให้ค่าเงินกีบนะครับยิ่งอ่อนยิ่งอ่อนลงยิ่งอ่อนลงนะครับซึ่งถ้าเกิดถามว่าแล้ววิกฤตนี้ลาวจะจบยังไงนะผมว่ามันก็จะจบท่าเดียวกับเหมือนวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศอื่นๆเลยครับก็คือเดี๋ยวจะต้องมีการขายสินทรัพย์บางรายการอย่างต่อเนื่องนะครับไปให้กับเจ้าหนี้แน่นอนเปลี่ยนเปลี่ยนหนี้เป็นทุนนะครับหรือไม่ก็เดี๋ยวก็ต้องมีกองทุนระหว่างประเทศหรืออย่าง ไอ เอ็ม เอฟ นะครับเข้ามาอุ้มแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีเงื่อนไขต่างๆในการรัดเข็มขัดเหมือนไทยตอนปี สี่สิบ เลยครับ